ผมอยู่ตลาดอาดสะพอนนะครับ ว่าจะมาซื้อ ว่าจะมาซื้ออะไรไปทำโอ้ผู้สาวยังนำหน้าพอดี สบายดีผู้สาว ไปซื้ออย่าง ซื้อเลย อาหารตามสั่งโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อปลานิลนะครับ ฮะ ปลานิลบ่มีติ ย่างถ้าปลาดุกบ่ วาย
นี่มืดเนาะ ขายดีขนาด
โอ้ ปิ้งปิ้งปลาดุกขายตัวละเลยนี่ขายเยอะเลย โลเลยก็ โลหนึ่งมันจะได้จักโต <laughs> สิบหลายปะโทบ่ มาซื้อปลานิลเพิ่นปลานิลมดวะ ก็ได้ปลาดุกแทนเนาะ เออ เดี๋ยวซื้อปลาปลาดุกไปเอ็ดกินกับผู้สาวน้อยบ้านน้องเดิน
โอเคครับ
<laughs> มาแตงเนี่ยขายนั่นเลยนี่ มาแตงเนี่ย เมเอ้ย ถุงเศร้า เอาเอามาถุงเศร้ามา เอาถุงหนึ่ง เลอะเลอะถุงเลิกถุงถุงเลอะก็ได้เลิกมา
อันนี้มาแต่งบ้านเฮาเอานี้เนาะ
มาแต่งบ้านเฮา
เออ
อ่ะเออ นาสักนะครับเนี่ยเขาสักเอานะครับมีเครื่องสักนะครับนะโอ้เป็นเที่ยวเลย เตะ
จัดเลยเนาะ
เออคักเลยเนี่ยฮะ เขา ไม่ดำนะครับสักเอา คือประหยัดแรงงานนะครับผมว่ามันก็โอเคนะ ก็ไม่ต้องทำหลายครั้งอะครับทำครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นาสักนะครับ บ้านผักขยา เป็นอะไรวะเตะผักขยา
โอ้มากขนาดนี้ พักมันไม่นานแน่นอน
มีหนามอ๋อมีหนามน้อยๆต้องทำ
กินได้มั้งน่าจะกินได้เลย
แมนแมนแมนกินได้ ผักธรรมชาตินะผักขยา
เอาปะเนี่ยกำลังเอา
โอ้ไปท่ายมาเตะเตะเอ้ยไปซอยผู้สาวเตะ
เอา
<laughs> อ่อนทรายอยู่ แถวนี้เป็นโซนบ้านผู้ไทยนะครับ สาวผู้ไทยนี่จะสวยแล้วก็ขี้ดื้อนะครับ ธรรมชาติของสาวผู้ไทยเนี่ย โอ้สักเอาหลี
จัดเลย
สักเลยเนี่ยคักเลย
เป๊ะ
นาสักนะครับมันจะแบบกับรถไถเดินตามอะครับเป็นข้าวหยอดนั่นนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับ บ้านผักขยา บ้านพัฒนารอบด้านโอ้ แต่ว่าไอ้มักบักตาลเนี่ยต้นบักตาลเตะ
แน่
บ่งบอกถึงความเก่าแก่นะครับ หมักตาลนี่ก็อายุมันบ่ต้องเว้าถึงร้อยปีเนาะเต้เนาะมันต้องกลัวเนาะ
ว่าเด้
สองห้อยพลตีนี่
น่าจะ
อยากดูอายุบ้านก็ให้ดูต้นมะพร้าวต้นหมักตาลนี่นะครับ
เป็นมากเนาะ
ต้นต้นหมากอีกต้นหนึ่งเนาะ
เขาเป็นมัก
โอ้เฮือนน้อยนี่
อย่าง
อันนี้ที่ทำการเฮือนบ่ที่ทำการบ้าน
แม่น
วัดผักขยา โอ้ อ่านอะไรติ
บ่เห็น
อ่านบ่เห็นละ
ใส่ยากใส่ยาก
โอ้โหบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาไว้ไม่ได้ครับ ตัวบ้านผักขยานี่เขาว่าพัฒนารอบด้านนะรอบด้านก็โอเคอยู่นะ เบตงนะครับ ทางคอนกรีต แต่เห็นที่ไอ้ว่าว่า หมักลำไย แต่หมักลำไยอันนี้เนี่ยบนกินบ่ได้แล้วนี่มันหมักน้อย นี่หมักลำไยดกมากครับ แล้วก็มะม่วง
ม่วงไข่
ม่วงไข่นะครับสุก
คาต้นเลยเด้
<laughs> เบิ่ง หมักลำไยน้อย นี่นะฮะลำไยดกมากๆเลยครับ โอ้มี โอ้เพิ่นเดี๋ยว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 ขามืออื่น จื้อไว้เด้อ เพิ่นเอาเพิ่นปั้นไห้ปั้นนี่นี่เฮือนงามๆนี่เต้เอ้ยนี่ อ่าเบิ่งเอานี่มืออื่นเดี๋ยวมานี่ เฮือนผู้ไทย อ่าต้องออกเสียงเฮิน เฮินผู้ไทยนะ บ้านผักขยานะครับ มะม่วงกระดกนะครับ ผักขยาแล้วก็หนองเดินนะใกล้ๆนี่แหละครับ สาบันหนองเดินนะ แต่ว่าหนองเดิน โอ้สะอาดสะอาดเว้ย บ้านนี้สะอาดสมพอเขาว่าบ้านพัฒนารอบด้านเนาะมันสะอาดเด้เต้มึงเบิ่งขี้เหงื่อบ่มีเด้เนี่ย นะ โอ้ อันนี้อย่างเนี่ย มักแตงเนาะ มักแตงมักฟัก โอ้มักแตงหวานเอาไปปาดกินน้ำบ่นะเดี๋ยวเดี๋ยว กินบ่เต้มักแตงแล้วนะ ให้ผู้สาวกินตัว อ่าบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศย้อนยุคนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับคิดถึงความหลังครั้งเก่าความหลังในเยาว์วัยนะครับ ในวัยเด็กหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมผมชอบมาแต่ลาวก็มารำลึกความหลังนะครับ ใครอยากจะไปหาความแสงสีสีอะไรความเจริญก็ไปก็ไม่ว่ากันนะครับ ชอบใครชอบมันนะครับ จะอยู่ในเมืองอยู่คอนโดสูง เสียดฟ้า หรือจะอยู่กลางท้องไร่ท้องนา ท้ายที่สุดก็ตายคือกันนั่นแหละครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับพักกะยาก็น้องเด่นนะครับ โอ้เขาเฮ็ดนาแล้วเนี่ยโอ้ที่ให้ สาวน้อยมาดำหน้าให้เบิ่งเนี่ยบ่ได้ละติ เออ เศรษฐีเนี่ย เงินเนี่ย <laughs> กำลังสร้างทางเงินใหม่นะครับ บ้านหนองเด่น หนองเด่น นั่นเด้ เงินสาวอนงอยู่ อยู่ซิเลอร์ต้องหัดเว่าภาษาผู้ไทย โอ้เขาเพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดอะไรเนาะ แกงหน่อไม้บ่ กินน้ำได้บ่ โอ้เฮือนหลังนี้นี่งามไว้เฮือนงามไว้เจ้ย มาก็มาฟื้นภาษาผู้ไทยนะครับเป็นภาษาของ เผ่าพันธุ์บรรพบุรุษนะครับ แต่ว่าผมเติบโตในหมู่บ้านที่เว้าลาวนะครับ แต่ก็มีผู้ไทยปะปนนะครับ คราวแล้วมาเจอน้องอนงที่นี่แหละครับวัดหนองเด่นนี่แหละครับตลาดอาที่เนี่ย บ้านหนองเด่นนี่แหละครับ วัดนี่แหละครับ เธอเข้ากล้องคนเยอะนะครับ ผมลงไปอ้างชื่อลุงเอกนะเขาเธอตื่นเต้นใหญ่เลยนะครับ <laughs> ลุงเอกของ หลานางนะครับ คิดดูว่าหลานางดังขนาดไหนนะครับ <laughs> ในปฏิพีนี้นะฮะ บ้านหนองเด่น พัฒนาหอบด้านนะครับ เลยครับสรุปว่าเลยครับมัวแต่ว่าวากๆนะ เลยไปเงินน้องอนงอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับอยู่ติดทางนะครับ ข้างหน้านี่ก็คือทุ่งนะครับเป็นทุ่งนานะครับกำลังไถนาอยู่ เดาว่าถ้าเป็นหน้าฝนนี่น่าจะน้ำน่าจะเยอะอยู่นะครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับ โอ้สาวขุดจิโปมจิรอ นะ ก็บรรยากาศบ้านหนองเด่นนะครับบรรยากาศยามแรงๆนะครับ ทุ่งนานะครับ เพิ่นก็สูบน้ำใส่นานะครับ เนี่ย มันสูบน้ำใส่นานะครับนานี่เป็นเหมือนกับนาสักนะครับ ไม่ใช่นาหวานนะครับเป็นสักนะครับ สักอะใช้รถ ไถเดินตามนี่แหละครับสัก นะเป็นที่นิยมในลาวตอนนี้นะแต่ที่ไทยนี่ผมยังไม่แน่ใจนะว่า ไอ้นั่นหรือยังนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ เป็นบ้านผู้ไทยนะครับบ้านหนองเดินเนี่ยนะ หนองเดินเมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ได้บ่
ได้ได้สี่ห้าโต
ได้สี่ห้าโต <laughs> เออ มันเลิกติ อืม อย่างมาถ่ายผู้สาวเพิ่นจักหน่อย
เออไปเลยเดี๋ยวผู้สาวคุกิโล
หาขุมขุมอยู่นะครับ นี่ไงเจอแล้วเดี๋ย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 ว
ได้ประมาณ
อันนี้ขขวยจิล่อขวยจิโปม
แต่แล้ว
จะเป็นแบบนี้นะครับ
บางครั้งแล้ว เลิกอลีได้
นี่คือการหาอยู่หากินนะครับอยู่บ้านนอกไม่ต้องใช้เงินนะครับ ก็อยากกินก็ ถือเสม
ถือเสียมออดหง
สีเสมอ้อทง ผู้ไทยว่าถือเสมนะครับเสมอ้อทง ก็ได้กินแล้วเนาะ นี่แป๊บเดียวก็ได้โอ้นี่สี่ห้าโตแล้วอีเมเพิ่นคือว่า มีได้เพิ่นว่าโอ้อันนี้ละโอ้ น้องบุตรพอได้หลายแล้วนะ ใส่เพิ่งดู นี่นะครับ เพิ่นได้เยอะแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวดิขวยสองขวย นี่นะครับเนี่ย แป๊บๆก็ได้นะ ก็นี่คือวิถีชีวิตนะครับ สาวผู้ไทยบ้านหนองเด่นนะครับ ถือเสียมลงทุ่งนะครับ ถือเสมเสมอ้อทง ภาษาผู้ไทยนะครับ ก็ได้อาหารแล้วนะครับบางทีก็ถ้าช่วงไหนน้ำเยอะๆเขาก็จะแบบ ไปซ่อนฮวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซ่อนลูกกบลูกปลาอย่างเงี้ย น้ำออกห้วยก็ไปตึกสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาอาหารหาอยู่หากินนะครับ บ้านหนองเด่น เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ กำลังสูบน้ำจากห้วยนะครับถ้าอยู่ไกล อยู่ใกล้ห้วยก็สูบน้ำใส่นะครับ ภาษาผู้ไทยว่า อยู่เคออยู่เคอห้วยห้วยนะฮะ อยู่เคอห้วย ห้วยก็คือห้วยนะครับ เคอก็คือใกล้นะครับนั่นแหละครับภาษาผู้ไทยนะครับ ถ้าผู้ไทยแท้ๆบางทีก็ อย่างเช่นว่า ข้ามห้วยข้ามห้วยนะครับ เขาจะใช้คำว่าห้ามห้วย ห้ามห้วย นะฮะไม่ใช่ข้ามห้วยนะครับห้ามห้วย ก็คือข้ามห้วยนะครับห้ามห้วย กินข้าวก็คือ กินเฮา <laughs> ถ้าผู้ไทยแบบแบบแบบ กลุ่มหนึ่งนะ คอไข่จะออกเสียงเป็นฮอนกฮูกหอหีบประมาณอย่างนั้นนะครับ มีเฮาเจอ ประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าผู้ไทยสมัยใหม่ก็คือ บ่เข้าเจอ หรือบางทีก็บ่เข้าใจสำเนียงประมาณอย่างนี้นะครับ นี่บ้านหนองเด่นนะครับ ยามแรงๆ ให้ดูเล้าข้าวเพิ่นนะนี่นะครับ การสร้างเล้าข้าวบ้านผู้ไทยนะจะเป็นแบบนี้นะครับ เสาที่ใจบน อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นไม้นะเนี่ยหรือว่าเบตง เบตง อยู่บนเบตงนะครับ เล้าข้าวนะครับอยู่หลังบ้านหลังเฮินนะครับ อยู่หลังเฮินนะครับภาษาผู้ไทยว่าเฮิน ฮอดแล้วน้องลิงกับน้องอนงคนงาม ฮอดเฮือนอันอนงเหรอเนาะแต่น้องลิงมามานำเนาะ พอกัน หากพ่อวังปลายเดือนนี่เนาะ มาแบบว่า บ่ได้นัดหมายมาพ่อเพิ่นอนงนี่อนงกับลิงนี่เพิ่นเป็นนางเอกหลายหลายช่องเด้หลายคนมาถ่ายเพิ่นมื้อนี้ลูกเอกก็เลยมายามนะซื้อขนมมาต้อนเลยบัดนี้เนี่ย ขนมมาฝากกับ ที่มากินข้าวนำ เออ ซื้อขนมมาฝากหลานๆนะครับ น้องหลิงกับน้องอนง เดี๋ยวเพิ่นจะไป นึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวแล้วก็ตำมะแตง ปิ้งปลานะครับ ให้ต้อนรับนั่นแหละครับ โอเค ที่ท่ากินเด้อลูกเด้อ
บ่ยังพอ
อันนั้นไอ้เฮ็ด เฮ็ดหยังอะลูกนะ นึ่งข้าวบ่
น่าสินึ่งข้าว
สินึ่งข้าว นะ อันนี้กำลังจะตำแตงนะครับ สองสาวน้อยวัยสิบห้านะ สิบห้าที่เข้าสิบหกแล้วบ่ลูก
สิบห้า สิบห้า สิบห้าปี
สิบห้า เซ็งแล้วล่ะ
เฮาบ่ได้เฮ็ด
เออบริเฮนแต่อนงเฮน ซุมื้อนี้เนี่ยอยู่แถวบ้านเฮาเนี่ยอันนั้นบ่ เขาว่าเลยก็ ปลูกอันนั้นนะ
คือมัน
มันนะ ปลูกหลายบ่
แล้วหลายคนแล้ว มีแต่เขาปลูกอย่างแล้วก็ลงหน้าแล้ว
ปลูกอย่าง
อืมเขาก็ปลูก
ลูกปลูกหลายบ่
เขาบ่ได้ปลูก
ปลูกอะไรปลูกปลูกแต่มันบ่
มันเฮาก็บ่ได้ปลูก
ปลูกอะไรอยู่เฮือนน่ะ
แต่หน้า
เฮ็ดแต่นาโอ้เบิ่งข้างหน้าสาวเฮ็ดนานี่เฮ็ดแต่นาเนี่ยมัน เดี๋ยวเฮือนไอ้เต้นมาดำนาซอยเด้อลิงเด้อ มาขุดมัน มาขุดมันซอยอนงเด้อเต้ เออ
ปา
คือบ่ล่ะ
ปาว่าไปกรีดยาง
เพิ่นกำลังดังไฟสองเตานะครับนั่นคือนึ่งข้าว อันนี้จะปิ้งปลา ปิ้งปลาสุกแล้วก็จะตำ ตำแตงนะครับ สาวบ้านนอกคอกนานี่เขาจะทำเป็น ทุกอย่างนะครับ สองสาวกำลังทำอาหารนะครับต้อนรับแขก มาไกลนะมาจากท่าแขกเพื่อหวังจะมากินข้าวกับสองสาวโดยเฉพาะเลยเด้
ระวังมีดบาดมือเด้อ
ปิ้งปลาดุกนะครับ ตำแตง
ตำแตง
นี่นะครับ อาหารเช้ากับหลานบ้านน้องเดินสาวผู้ไทยบ้านน้องเดิน อันนี้น้องหลิงชื่อหลิง อันนี้น้องอนง <laughs> สาวผู้ไทยบ้านน้องเดินเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ มาเจอโดยบังเอิญนะเนาะ มาลุงมาจากบ้านเวียงไซ บ้านเวงเหรอสำเนียงผู้ไทยว่าวันเวงเนาะ
มันเว้ย
บ้านเวง ค่ำละสองสาวเพิ่นอยู่หน้าอยู่ห้านค้าบ่ไปไปเฮ็ดเลยอยู่ห้านค้า
ซื้อ กำลังสิมาวะพัด
กำลังสิมา เออ พอดีลุงเอกลงไปว่าลุงเอกลุงเอกลานาง <laughs> จบเลยได้ถ่ายถ้าบ่แม่นลุงเอกลานางอาจสิบ่ได้ถ่ายนะ โอ้ลานางนี่ดังอะไรเนาะ ดังคักเลยไปทั่วลาวนี่อ้างลานางนี่จบเลยเด้ เออบอกว่าลุงเอกที่ถ่ายลานางนะจบเลยเขาฮู้จักลุงเอกในนามคนปั้นลานาง ตอนนี้ลานางนี่ผ่าน YouTube ไปนะ อนงอยากเป็นยูทูบเบอร์บ่ นะ น้องลิงเด้
ไม่เป็น
อืมเดี๋ยวลุงเอกสิมาปั้น ปั้นสองสาวอืม
ผ่านย้อน ผ่านย้อนคนไปแปลงให้แล้ว
เออ
เอาย้อนจะขอก่อน
อืมกินมาเต
เขาฮ้อน
คือกำลังจะ มากระตุ้นสองสาวให้เป็น ทำช่อง YouTube นะครับ ขั้นแรกก็ต้องตั้ง Gmail ก่อน <laughs> เพราะ YouTube นี่คือของ Google นะครับ Gmail นะครับ การลุงเอกกันกินข้าวอิ่มแล้วสองสาวเพิ่นแซ่บๆเนาะเตเนาะกับข้าวจะสิเมื่อแล้วค่ำแล้ว ขอบใจขอบเจออัน ลูกสองคนหลายๆเด้อ
ใจคือกัน
เออ <laughs>